มาดูวิธีการล้างหมึกนะครับง่ายๆนะครับ หมึกคอหมึกยักษ์หรือคางหมึกยักษ์ที่มาเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับก็มาใส่กะละมังแล้วก็ฉีดน้ำใส่เพื่อให้มันละลาย นะครับ ตอนแรกก็จะเป็นก้อนแบบนี้ ทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็ละลาย ครับละลายแล้วก็ล้างให้สะอาด ให้มันหมดน้ำแข็ง แล้วก็เปิดน้ำใส่กะละมัง ใช้เกลือ ถุงละ2 บาทนะครับ1 กรัม น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่ คลุกคลิก พอประมาณแล้วก็สารส้มแกว่ง แค่นี้ แล้วก็ล้างหมึก มาใส่แช่ไว้ในนี้ คอหมึกยักษ์ไม่ต้องปั่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็หั่นได้เลยนะครับหั่นเสียบได้เลย หั่นเสร็จแล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เสียบ ใส่ไม้เตรียมย่างขายได้เลยครับแค่นี้ประมาณนี้ครับ วิธีหั่นนะครับผมก็จะแยกตะกร้าเป็น1 2 3นะครับหั่นก็คือหั่นส่วน นี้ที่เป็นเอ็น เนี่ย หลอกที่เป็นเอ็นออกก่อน ตัวนี้จะอร่อยขายได้ราคาดีนะครับก็ใส่ตะกร้าหนึ่ง แล้วก็หนัง ที่เป็นดำๆแบบคอเนี่ยก็แบ่งท่อน ตัวนี้มันจะอมน้ำนิดนึงนะครับทำชิ้นใหญ่ๆไว้นะครับพอเวลาย่างไปแล้วมันจะหดตัวนี้ก็อีกตะกร้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ไว้เสียบร่วมกับ เอ็นแก้วหรือคาง กรอบๆส่วนตัวนี้เนื้อก็อีกตะกร้าหนึ่งนะครับ ชิ้นประมาณ 1-2 นิ้วนะครับใหญ่ๆเลยนะครับพอเวลาไปเสียบในไม้แล้วมันดูน่ากินนะครับเพราะว่าเวลาย่างไปแล้วมันจะหดเราทำให้มันน่ากินไว้ก่อน เนี่ยแยกไปใส่ตะกร้าแบบนี้ครับ หั่นเสร็จแล้วก็ เสียบตาม นะครับแยกไซส์ได้เลยประมาณนี้ครับ พอหั่นเสร็จ3แบบแบบนี้แล้วก็มาล้างอีกรอบหนึ่งครับ โดยการ บี้ แบบนี้ครับ พยายามให้มัน เป็นฟอง แล้วก็เปิดน้ำ ล้างอีกรอบ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับอีก2แบบ ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับล้างสะอาดแล้วก็มาเสียบ นะครับบรรจุกล่องไปย่างได้เลย แค่นี้ครับ
เตาเล็กไปครับ เลยต้องย่างกันแบบนี้ อยู่หน้าร้านยา ศูนย์ยาอุ่นใจ ด้านหน้าเป็นแยกไฟแดงแล้วก็ห้างเฉลิมไทยฝั่งตรงข้ามเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ ครับ ส่วนเส้นทางไปทางนี้ก็เป็น พานทองพนัส เป็นเซเว่น ก็เป็นทางนู้นก็เป็นค่ายทหาร ครับผมจะจอดประจำอยู่ตรงนี้ครับ หมึกย่าง นายชาญหมึกย่างรสแซ่บ มาอุดหนุนได้นะครับ